ถ้าเป็นคนแรกที่ประทับใจที่ชอบเลยก็น่าจะเป็นนริศทวีกุลเนี่ยครับเต้ยนะครับผู้รักษาประตูก่อนที่รู้จักก็คือลูกชายอ่ะเหมือนชื่นชอบเราเองก็ว่าเมื่อเมื่อรู้จักมาจากเพื่อนแล้วคือเพื่อนต่อเพื่อนว่าเนี่ยเต้ยแล้วน้องเขาเป็นคนเข้าถึงง่ายไง แต่แต่จริงจริงๆแล้วเข้าถึงง่ายหมดทุกคนนะครับก็เลยได้เริ่มพูดคุยเริ่มอะไรก็เริ่มชักชวนกันมาเต้ยเดี๋ยวมามานั่งกินข้าวที่บ้านแล้วก็ชวนกันมาแล้วลูกชายก็ชอบแต่นั้นก็เริ่ม นริศทวีกุลนี่แหละครับคนแรกของในบีจีก็เริ่มติดต่อกันตลอดแต่ก่อนผมไม่รู้ว่าเขาสะสมนะรู้แต่ว่าอยากได้เสื้อนักเตะไม่ได้คิดว่าเออเนี่ยมันมันเป็นความภูมิใจของคนนักสะสมจริงๆนะที่ได้มาของเต้ยอะตัวแรก ให้มาก็คือรู้จักกันอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลยบอกว่าเต้ยพี่ขอเสื้อหน่อยได้ไหมให้พี่ทำแรกไหมโอ้พี่ไม่ต้องทำแรกเดี๋ยวจบไปนี้พี่ไปเอาเลยที่สนามพอเต้ยแข่งเสร็จ ถอดเลย ถอดแต่แต่พี่ไม่นั่นนะพี่ก็ให้ลูกอะไอตัวเล็กเนี่ยแต่ก่อนลูกผู้ชายเอเทนเนี่ยลงไปรับแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปกับเต้ยเลยในสนามเลยจุดเริ่มต้นตัวแรกของเต้ยนริศทวีกุลเลยครับแล้วเป็นนักเตะไอดอลของไม่ใช่เฉพาะลูกอ่ะน่าจะในครอบครัวเรานี่แหละ รู้จักหมด